หลาย ๆ ครั้งที่ความสัมพันธ์เราเสียเปรียบเพราะว่าเราเอาความรักนำเวลาเราคิดว่าเอาความรักนำเราจะคิดว่าความรักเท่ากับคนที่เรารัก เราก็จะให้คนที่เรารักก่อน เช่น ซื้อของให้กินสั่งอาหารให้กินดูแลขับรถพาไปส่งนู่นนี่นั่นให้เขาก่อนเสมอโดยที่คิดถึงตัวเองทีหลัง แล้วพอเขาเดินออกไปจากชีวิตสิ่งที่เราจะนอยมากที่สุดก็คือทำไมไม่เห็นค่าในสิ่งที่เราทำทำไมฉันทำดีมันไม่มีความหมายเหรอเราจะน้อยใจ แล้วคนที่คิดอย่างเงี้ยเป็นไงเราจะเสียดายไงเพราะว่าเรา invest มากกว่าเขาพอเราเสียดายปุ๊บฝั่งนู้นเป็นไงพอเราเสียดายมากกว่าฝั่งนู้นก็จะไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่เพราะว่าเออเขาก็ไม่ได้ลงทุนอะไรคุณทำให้เองเนี่ยคุณคุณมาเสิร์ฟเขาเองเพราะนั้นไม่ว่าจะคุณจะยังอยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่าเขาห่างหายไปแล้ว ให้คุณดูแลคุณค่าตัวเองก่อนเสมอเออมีคนมาทักโค้ชบอกว่าก็ดูแลตัวเองนะคะเดี๋ยวก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาแต่ว่าเวลามีเวลาว่างเมื่อไหร่คุณเอาไปส่องโซเชียลเขาคุณต้องเลิกสนใจเขาโฟกัสอยู่ที่ใครอยู่ที่ตัวเองก่อนโฟกัสเท่ากับผลลัพธ์ถ้าคุณโฟกัสเขาผลลัพธ์ก็คือคุณก็จะแบบอ่อนระทวยไปกับทุก
ตัวเราเอง
movement ในโซเชียลของเขาอะ
โฟกัสเท่ากับผลลัพธ์นะ เพราะฉะนั้นใครที่โฟกัสให้ถูกเรื่อง ก็คือโฟกัสเรื่องของตัวเองก่อน การพัฒนาตัวเอง
ใช่
คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ทำให้เขาเสียดาย วิธีการทำยังไงให้เขารู้สึกดี จนทำให้เขาเสพติดเราอยู่ใน Love Addict สั่งสมองให้เขาเสพติดคุณ คอร์สนี้เราสอนละเอียดนะ ในเรื่องของสารเคมีในสมองเลยนะ
รีบเลยรีบมาเรียน
ใครสนใจทักแชทได้เลย